ใส่บาตรกรวดน้ำและอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับ ทำอย่างไรให้ได้บุญกุศลอานิสงส์สูงสุด ขอนอบน้อมก้มกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรม คำสอนในวันนี้ เรื่องการใส่บาตร อุทิศบุญ กรวดน้ำ ถวายสังฆทาน ต้องเอ่ยอย่างไร ผู้ตาย ผู้ล่วงลับ จึงจะได้รับบุญนั้นทันที การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับ หรือญาติทุกคน ภายในตระกูลที่จากไปแล้ว เปรียบเสมือนการได้ส่งบุญ อาหาร และสิ่งของต่างๆ ไปสู่ผู้ที่เรารัก ในอีกโลกหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขมากขึ้นได้ การอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิต และการเอ่ยชื่อของผู้รับอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้โมทนาบุญ ก็จะถือว่าได้รับโดยตรง แต่ถ้าได้ทำบุญทำทานเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้อุทิศบุญกุศล ไม่ได้อธิษฐานจิตไปถึงผู้ล่วงลับที่ต้องการให้รับบุญ ที่ตั้งใจอุทิศไปให้ เขาก็ไม่ได้รับ เพราะเราไม่ได้อุทิศไปให้นั่นเอง ดังนั้นการอุทิศบุญและการทำบุญใส่บาตรให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่การกรวดน้ำจึงจำเป็นต้องอธิษฐานจิต เพื่ออุทิศทั้งบุญกุศลและสิ่งของที่ถวายพระสงฆ์ไปสู่ผู้ที่ต้องการจะให้ด้วยการต้องเอ่ยชื่อแบบชัดเจน ถ้าจะให้ดีควรเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลอย่างครบถ้วนด้วยค่ะ แต่ถ้าต้องการให้ผู้ล่วงลับจำนวนที่มากขึ้น และเป็นญาติในวงตระกูลเดียวกัน แนะนำว่าควรเอ่ยถึงโดยรวมว่าเป็นญาติพี่น้องในวงตระกูลเดียวกัน สายเลือดเดียวกันทั้งหมด ก็จะช่วยทำให้ ญาติในสายเลือดเดียวกันของเราได้รับผลบุญของเราไปด้วยทั้งหมดได้เช่นกัน ดังนั้นนั่นก็คือการอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องของการตั้งจิตเพื่ออธิษฐานให้เกิดความสมประสงค์ หรือเรียกว่าการอธิษฐานบารมีนั่นเอง และต่อไปคือเรื่องของการกรวดน้ำที่ถูกต้อง การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นการอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ โดยจะเป็นการเทน้ำพร้อมการอธิษฐานจิตร่วมกันและนำสู่การรดน้ำต้นไม้หรือรดลงดิน เชื่อกันว่าน้ำและดินเป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตายได้ ดังนั้น น้ำที่ไหลลงสู่ดิน เชื่อว่าจะนำพาบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ล่วงลับแล้ว ได้อย่างถึงมือแน่นอน แต่ทั้งนี้จะต้องทำร่วมกับการอธิษฐานจิตที่เอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจงด้วยเช่นกัน เรื่องต่อไปคือการทำบุญใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับทำได้อย่างไรบ้าง การทำบุญให้กับผู้ล่วงลับทำได้หลายวิธี ได้แก่การใส่บาตรตอนเช้าที่เป็นการใส่ข้าวสวยและอาหารข้าวหวาน หรือการทำบุญสังฆทาน หรือการเลี้ยงพระที่ถวายทั้งภัตตาหารและถวายทั้งจตุปัจจัย รวมไปถึงสิ่งของต่างๆที่จะส่งไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอเรียนให้ทราบว่า เมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรต้องต่อด้วยการอุทิศบุญและการกรวดน้ำทันที โดยการอุทิศผลบุญให้กับผู้ล่วงลับหลังการทำบุญทำได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ 1. เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับในขณะทำ ในขณะที่กำลังถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ จะต้องมีการเอ่ยชื่อของญาติพี่น้องหรือคนที่ต้องการให้รับบุญรวมไปด้วย จะต้องเอ่ยชื่อแบบเจาะจง ทั้งชื่อและนามสกุล เพื่อให้ผู้ล่วงลับผู้นั้นได้บุญกุศล และสิ่งของต่างๆที่ตั้งใจส่งไปให้โดยตรง พร้อมการอธิษฐานจิตให้ผลบุญที่ทำส่งกลับมาสู่เราครอบครัวและลูกหลาน เพื่อให้เกิดเป็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราได้ด้วย ข้อ 2 ใส่บาตรทุกเช้า พร้อมกรวดน้ำในช่วงระยะเวลา 2 สัปดาห์แรก ผู้ที่ใส่บาตรพระยามเช้า ถวายข้าวและอาหารต่างๆ จะอุทิศบุญให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้ว ภายในประมาณ 2 สัปดาห์แรก เพราะความเชื่อที่ว่า วิญญาณของผู้ล่วงลับ จะยังคงอยู่บนโลกมนุษย์ 7-14 วัน จากนั้นจะจากโลกมนุษย์ไปแบบสงบสุข ดังนั้นเมื่อทำบุญใส่บาตรในยามเช้า ทำให้จะยังคงได้รับบุญนั้น และสามารถรับของที่ชื่นชอบที่ส่งไปให้นี้ได้โดยตรง ฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติมักจะใส่บาตรทำบุญยามเช้าตลอดทั้ง2 สัปดาห์แรกที่ผู้ล่วงลับจากไป โดยจะเน้นใส่อาหารทั้งข้าวหวานที่ผู้ล่วงลับชื่นชอบโดยเฉพาะ 3. ทำบุญแบบครบพิธีการในวันเดียว การทำบุญเมื่อครบรอบวันเสียชีวิตจะมีการทำบังสกุลที่วัดโดยตรง แต่ถ้าบ้านใดเก็บโกศกระดูกผู้ตายไว้ที่บ้าน ก็อาจจะนิมนต์พระมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตกันที่บ้าน พร้อมถวายทั้งภัตตาหาร สังฆทานและปัจจัยต่างๆ มีการอุทิศบุญและกรวดน้ำแบบครบครัน ได้ในวันเดียว ข้อ 4 ทำบุญตามความสะดวก กรณีไม่ค่อยมีเวลา เมื่อถึงวันว่างก็อาจจะเลือกเป็นการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้า หรือถวายสังฆทาน พร้อมกับอุทิศบุญ หรือกรวดน้ำ ตรงจุดที่ทำบุญทันทีอย่างนี้ก็ได้ ทั้งยังสามารถรักษาศีล สวดมนต์ และนั่งสมาธิ พร้อมอุทิศบุญ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับก็ได้ ด้วยเช่นกัน ต่อไปคือ ขั้นตอนของการอุทิศบุญ และกรวดน้ำให้กับผู้ล่วงลับอย่างครบถ้วน ถูกต้องสมบูรณ์ และชัดเจน ดังนี้คือ ข้อ 1 การอุทิศบุญ สามารถทำได้ ทั้งในขณะที่ทำบุญอยู่ หรือหลังทำบุญ รวมไปถึงช่วงที่พระสวดให้พร ข้อ 2 การกรวดน้ำ ช่วงเวลาขณะกรวดน้ำ จะเป็นช่วงพระภิกษุสงฆ์ทำการอนุโมทนา และสามารถทำหลังทำบุญเสร็จก็ได้ด้วยเช่นกัน โดยจะเน้นความสะดวกของผู้ทำบุญเป็นหลัก จึงทำได้ ทั้งสองรูปแบบเพียงแต่ความหมาย ผลบุญเร็วแตกต่างกัน คือ การกรวดน้ำในช่วงพระภิกษุสงฆ์อนุโมทนา บุญกุศลที่ทำจะไปสู่ผู้ล่วงลับ อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ในทันที กล่าวกันว่าเช่นทายาทที่รอรับส่วนบุญนั้น หากเป็นเปรตเมื่อกรวดน้ำในช่วงพระอนุโมทนาทันที ญาติที่เป็นเปรตที่กำลังรออยู่นั้นก็จะได้รับอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอนาน แต่ถ้ากรวดน้ำหลังการทำบุญก็สามารถรับได้เช่นกัน แต่ใช้เวลารอนานกว่า ที่สำคัญคือถ้าผู้ทำบุญหากลืมกรวดน้ำมากกว่า1 วัน บุญนั้นก็จะตกอยู่ที่ตัวผู้ทำบุญเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนผู้ล่วงลับจะไม่ได้ส่วนบุญใดๆที่ทำไปให้นั้นเลย การกรวดน้ำจะมีทั้งแบบกรวดน้ำเปียกและกรวดน้ำแห้ง ซึ่งการกรวดน้ำเปียกนั้นจะเป็นการรินน้ำลงสู่ภาชนะ และนำไปสู่การเทลงพื้นดิน ส่วนการกรวดแห้งคือการอุทิศด้วยแรงอธิษฐาน เป็นการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อการอุทิศบุญกุศลไปสู่ผู้ล่วงลับ โดยจะต้องมีการเอ่ยชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน และต้องมีความตั้งใจในการอธิษฐานสูง ข้อ 3 บทสวดของการกรวดน้ำ มีทั้งบทสวดกรวดน้ำแบบสั้นและแบบยาว โดยแบบยาวนั้นไม่ค่อยนิยม เพราะไม่สะดวก ดังนั้นบทกรวดน้ำแบบสั้นจึงใช้ได้สะดวกมากกว่า บทสวดกรวดน้ำแบบสั้นคือว่าดังนี้ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขกาย สุขใจด้วยเถิด พร้อมการอธิษฐานเพื่อยกบุญนี้ให้กับผู้ล่วงลับที่เราตั้งใจมา จึงทำให้เราต้องเอ่ยชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน แต่ถ้าต้องการอุทิศบุญให้หลายคน ให้เอ่ยชื่อให้ญาติในวงตระกูลเดียวกันทั้งหมดเพื่อส่งบุญไปให้กับผู้รับได้มากขึ้น ข้อ 4 การกรวดน้ำของครอบครัว หรือผู้มาด้วยกัน เป็นกลุ่มใหญ่ พระภิกษุสงฆ์เริ่มสวดในขณะที่ต้องอุทิศบุญ และกรวดน้ำ ให้มีการแตะตัวต่อกัน เพราะการกรวดน้ำด้วยการรินน้ำลงสู่ภาชนะ มักจะอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น โดยเน้นคนที่อยู่ใกล้กับพระภิกษุสงฆ์ มากที่สุด หรืออยู่ด้านหน้า ส่วนคนที่อยู่ด้านหลัง แตะตัว คนที่อยู่ด้านหน้า ต่อกันได้ ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านหลัง แต่ละคนอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับ ด้วยการอธิษฐานจิต พร้อมเอ่ยชื่อกับนามสกุล อย่างชัดเจน เพียงเท่านี้ เราทุกคนก็สามารถอุทิศบุญได้ตามที่ต้องการ ได้แล้วค่ะ ข้อ 5 ความเชื่อของการกรวดน้ำ ที่มากกว่าการส่งบุญกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คือยังสามารถมอบบุญให้แก่เทพเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวเราได้ด้วย รวมถึงมอบให้กับสัมภเวสี ผีไม่มีญาติ เพื่อเป็นการกระจายบุญให้ผู้อื่นที่ล่วงลับ แต่ไม่มีญาติทำบุญให้ เปรียบเสมือน ดังการทำทาน ให้แก่ ผู้ยากไร้ ได้อีกด้วยนั่นเอง ดังนั้นเมื่ออุทิศบุญ และกรวดน้ำจึงจะได้บุญทั้งตัวเราเอง เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเรา ญาติหรือผู้ล่วงลับที่ได้เอ่ยชื่อ เฉพาะเจาะจงชื่อ และเหล่าสัมภเวสี ที่ยากไร้ ซึ่งถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่ บุญมาก และได้ผลดีมาก อย่างเต็มที่ เรื่องสำคัญต่อไปคือ อุทิศบุญอย่างไรให้ได้เกิดอานิสงส์สูงสุด คือการอุทิศบุญเปรียบเสมือนดังการจุดเทียนและการให้ความสว่างแก่ผู้อื่น โดยที่มีตัวเราผู้ทำบุญเป็นแสงไฟที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับแล้ว แต่ต้องมีองค์ประกอบที่ทำให้การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับได้ผลดี นั่นคือจำเป็นต้องเกิดจากปัจจัย 4 ประการมีดังนี้คือ 1. ต้องทำบุญ จึงจะอุทิศบุญกุศลได้ คือถ้าไม่ได้ทำบุญใดๆเลย เช่นไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้นั่งสมาธิอย่างใดเลย นั้นก็ไม่สามารถ อุทิศบุญแบบปากเปล่าให้กับใครๆได้เลย แม้แต่ตัวเราก็ไม่ได้บุญ เพราะหากจะอุทิศบุญไป ก็ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ข้อ 2 ต้องมีเจตนาดี และเอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจง คือผู้ทำบุญต้องมีเจตนาอุทิศให้ที่ดี คือเจาะจง ชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้ และการเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียกให้ผู้รับส่วนบุญนั้นมารับส่วนบุญของตัวเองได้ ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนาที่ดีอย่างชัดเจน ฉะนั้นเมื่อใดที่เอ่ยชื่อและนามสกุลของผู้รับ ผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะรับบุญนี้ได้ และบุญทั้งหมดเหล่านี้จะตกอยู่ที่ตัวของเราผู้ทำบุญเองคนเดียวเท่านั้นนั่นเอง ข้อ 3 ผู้ล่วงลับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้น โดยผู้ล่วงลับที่อยู่ในช่วงของการรับโทษในขุมนรกจะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้น เพราะจะต้องรับโทษจนเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน และพ้นสภาพของการรับโทษทัณฑ์ต่างๆจนครบถ้วนแล้วจึงจะสามารถขึ้นมา รับบุญที่ญาติทำส่งไปให้ได้ และเมื่อใดที่หากกลายเป็นโอปปาติกะ ก็จะถือว่าอยู่ในสถานะที่รับบุญได้เช่นกัน ซึ่งโอปปาติกะหมายถึงผู้เกิดผุดขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่และโตเต็มที่ในทันใด ตามแล้วแต่ กรรมในอดีตที่เคยทำมา ได้แก่เทวดา พระพรหม สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เป็นต้น ข้อ 4 ผู้รับบุญต้องยินดีรับบุญด้วย หรือเรียกว่ายินดีรับบุญที่เราทำส่งไปให้ เพราะถ้าไม่ยินดีรับ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ กรณีนี้เช่นผู้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ให้อภัยกัน ก็อาจจะไม่ยอมรับบุญ จึงทำให้ไม่มีประโยชน์ แต่โปรดทราบไว้ว่า บุญทั้งหมดที่เราทำถึงแม้เราจะกรวดน้ำให้ใคร หรือไม่ให้ใครเลยก็ตาม บุญทั้งหมดที่เราทำก็เป็นของเราทั้งหมดอยู่ดี ถึงแม้อย่างไรก็ตาม เมื่อเราทำบุญ ก็ควรอุทิศบุญ และกรวดน้ำตามวิธีที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนที่สุด เราก็จะได้บุญมากมายมากขึ้นอย่างเต็มที่จริงๆ และเพื่อทำให้บุญที่เราทำนั้นส่งต่อไป ถึงผู้ที่ล่วงลับได้ ทั้งพ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนที่เรารัก คนรู้จัก เพื่อนสนิท และรวมถึงเทวดาประจำตัวของเรา หรือแม้แต่สัมภเวสีทั่วไป ก็จะได้รับบุญที่เราทำส่งไปให้ได้อย่างแน่นอน ตัวเราเองก็เอิบอิ่มใจมาก ที่มีความสุขกาย สุขใจกับการทำบุญ ได้บุญเต็มที บุญเพิ่มขึ้นมากมายอีกด้วย สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ